โอเคครับ ผมวันนี้มาพบกับผมพิงเปอร์นะครับไอผมก็จะมาเล่นประเทศ White City นะครับผมผมเออผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะผมก็จะมาเริ่มต้นใหม่เลยนะครับ อันนี้ก็เป็น part แรกครับ ผมก็จะไปรีวิวงานขุดสมบัตินะเดี๋ยวเราทับ จี พี เอส มาครับ เลือกงานถูกกฎหมายนะครับผมขุดสมบัตินะครับผมอ่าโอเคครับผมมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยตกปลาลีเจนนะมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เออ โอเคครับผมให้เราก็วิ่งมาเลยนะครับ หรือว่าเดินมาก็ได้นะครับเอาผมอ่า อืมนี่ครับผมก็จะเจอแบบคนขุดโอ้ยครับผมให้เราก็กดตัวเอ็นครับผมอ่าเพื่อจะเป็นการขุดนะครับ อ่าขุดกันเลยนะครับ แบบผมจะเล่นประเทศนี้ยาวเลยนะครับ ผมอ่าแบบ ยาวสุดๆเลยนะฮะผมจะเล่นประเทศนี้แบบ ยาวๆเลยครับผม เปียผมกำลังขุดนะครับ เออ เราไม่ได้อะไรนะ มันก็จะสุ่มนับว่าเราได้หรือไม่ได้นะครับ อ่า ผมขอใช้ภาพเร็วนะครับผมจังหวะนี้ เดี๋ยวกินแบบพื้นที่นะครับ โอเคครับผม ผมก็ขุดได้แร่ฟ้านะ แร่ฟ้า เอ้ยแร่ฟ้าหรือแร่แดงนี่แหละครับ โอเคครับ เราขุดได้แล้วก็ก็แบบจะแบบเศษแร่นะครับผมอ่าแล้วก็วิ่งตามผมมานะครับ เพื่อโพนะมันจะเก็บได้แค่หนึ่งร้อยชิ้นนะครับ โอเคครับ มันแบบใช้สองชิ้นนะครับ เพื่อจะเป็นการโพนะครับ วิ่งตามมาเลยนะครับ อ่า วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย โอเคครับแล้วเราก็กดตัวเองนะครับแล้วเราก็กดแร่แดงไปเลยนะครับ ก็จะเป็นการขุดนะครับ ขุดไม่นานนะครับผมแร่แดงนะครับแร่ฟ้าก็ขุดไม่นานเหมือนกันนะครับ นี่ครับเราก็จะได้แร่แดงนะครับ ผมอ่า เนี่ย แล้วก็เราจะเสียเศษแร่แดงของเรานะครับสองอันครับ เดี๋ยวผมเอาแร่ฟ้าให้ดูก่อน ครับโอเคครับขุดไปแล้วครับ นี่ครับก็จะได้แร่ฟ้าครับเสร็จแล้วแร่ฟ้าเราก็หายไปเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวให้ดูในกระเป๋านะครับเนี่ยครับผมก็จะเป็นแร่แดงแร่ฟ้านะครับผมอ่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไปด้วยนะครับผมกูพิงเพื่อเองไอ้สัตว์ไปละ